ขอโทษครับขอโทษคนดู MD ด้วยแล้วก็ขอโทษทัวร์ลงลีด้วยครับว่าวันนี้แม่งเล่นไม่ได้อย่างที่คาดไม่ต้องเคมบอกมันไม่ต้องเคมมึงก็ลองไปเล่นดู เผลอๆโดน 5-0 เหมือนกันด้วยแล้วมันถ้ามาลำพี่อะก็ปล่อยมันลำไปก็ฝั่งที่สมมติมันจะฟอร์มเป็นติ่งกากินังแล้วก็เป็นติ่งเราไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้สายเคมสายเคม พักก่อนนะ แล้วค่อยกลับมาเล่นก็ทิ้งท้ายให้คนดูวันสงกรานต์ แล้วก็ สงกรานต์นี้ผมจะอยู่พัทยา ทำ150 ชั่วโมงด้วย ทำกับเพื่อนผมนี่แหละมันจะได้มีกำลังใจในการทำ อาจจะไม่ได้กลับมาวันเกิดแม่ด้วยครับวันเกิดแม่ผมเดือนเมษา ไม่คนที่บอกว่าเก่งๆอ่ะเหมือนคนในแก๊งหมึกที่บัฟอ่ะ อ๋ออองฟองไม่รู้อองฟองเดียวกันหรือเปล่าผมไม่รู้ต้องถามคนดูคนดูมันรู้อ่ะ คนดูมันเก่ง มันรู้หมดเลย แพ้ครับไม่ต้องถามหรอกว่าแพ้ได้ไงไม่ต้องถามก็แพ้มันก็คือแพ้ แค่นั้นเองแพ้แพ้ไปด้วยกันมันจะได้รู้เว้ยรอบหน้ามันจะได้พร้อมกว่านี้ อืม พี่คัดฝีมือยังไงบอกหลังประมูลที่พี่คัดหลังเออเดี๋ยวค่อยมาคัดเลยเรื่องฝีมือเนี่ยเดี๋ยวเรามาเล่นกัน เพราะกูแพ้เป็นแก๊งไหนที่ไม่ใช่ DMG แก๊งแพ้ได้ทุกแก๊งอะยกเว้น DMG แค่นั้นเอง DMG กูยาวทุกอย่างจนกว่าจะชนะแค่นั้นเอง อองฟองเดียวกันเอออองฟองจะอองฟองเดียวกันหรือคนละอองฟองช่างแม่งเถอะตอนเนี้ย เดี๋ยวผมไปละตีหนึ่งอันนี้คุยกับคนดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปตอนตีหนึ่งฮะ เขารอล้ออยู่ล้ออะไร ไม่ไปสภาเอาแค่ไปจ่ายตังค์จบแล้ว สภาจ่ายตังค์ไง
อันนี้รวมสภาเหรอพี่หรือว่ามีไฟท์อีก
ไม่น่ามีแล้ว
กด protect ไหม
จะ จ่ายตังค์เอาพี่เอา protect ด้วย protect เอามาเหอะเพราะว่าสุดท้ายแล้วจะผิดจะถูกแม่งให้เขาโดนปรับด้วย
โอเคโอเค
เราจะเอาเรามาก่อน เดี๋ยวกลับมาเรามาลอง test หนึ่งหนึ่งกันนะโอเคไหมเรื่องฝีมือด้วย
ครับพี่ ดีเลยครับ
ไม่ใช่ง้อมผมไปธุระครับผมไปธุระข้างนอก ขอโทษครับขอโทษคนดู MD ด้วยแล้วก็ขอโทษทัวร์ลงลีด้วยครับว่าวันนี้แม่งเล่นไม่ได้อย่างที่คาดหวังเลยและโดน5-0ขอโทษครับ ก็มีแพ้มีชนะนี่แหละ แต่ว่าแม่งแพ้ขาดเลยแบบ จะมาพึ่งผมคนเดียวแล้วแบบผมแบบต้องเก่งมันไม่ใช่นะมันต้องแบบเก่งมันต้องเก่งด้วยกันหมดเว้ย เก่งอ่ะต้องเก่งด้วยกันหมด ต้องเอาคนเก่งๆเข้ามามันจะได้ช่วยแบกกันได้ ขอโทษนะครับขอโทษจริงขอโทษจริง
ครับพี่ตอนครับพี่
ครับ
ผมต้องออกเลยไหมครับพี่
ออกเลยเหรอออกเลยก็ได้เดี๋ยวให้แลนจัดการให้ก็ได้
ไอโฮปมีไวเบฟ้าขายกูไหม
แลนฝากจัดการให้หน่อยนะเงินไม่มีแล้วนะหาจัดการด้วย
นะครับ
แล้วก็บัตรออก เดี๋ยววันที่1ไม่ก็2อ่ะ2วันเนี้ย เทสนะ1-1แล้วก็เล่น1-1แล้วก็ ทั้งมีดทั้งไม้ด้วยว่าใครยังเล่นไม่ได้
โหลครับเฮียแลนผมด้วยครับ
เอาแฟงออกด้วย
ครับ
เราไปที่ไหนครับ
พี่ต้องออกไหมครับพี่ต๊อด
เจอสภา
รีซอร์เหรอรีซอร์ค้างไว้ก่อนก็ได้รีซอร์ค้างไว้ก่อนก็ได้ เอาถ้ากลับมาก็เอา ลีโอกลับมาต้องรอเขากลับมาก่อนลีโอแล้วก็นั่นแหละ แต่แจ็คกลับเข้า
อัปเปอร์นั่นแหละพี่
พี่ตอนครับพี่
อืม
พี่ได้ให้บัตรเข้าสภาไหมพี่หรือว่าอันนี้ผมต้องให้ตอนนู้นอ่ะเขามาทวงผม
อ๋อไม่ เอามาพี่เมื่อใครเอาเดี๋ยวให้ลุงเดียวเอาให้ใหม่ก็ได้ ลุงเดียวผมฝากเลยนะ
โอเคครับพี่
ครับได้ครับ
DMH มันล้อเลียนเราชิบหายตอนนี้
อัน
มึงฟังกูนะมึงปล่อยให้มันล้อเลียนไปเถอะสภาพแก๊งมันยังไม่มีปัญญาแบบ ยืนอยู่ใส่สีสูตรไหนอยู่เลยไอ้เหี้ยยังเดินถอดสูตรโตเต๋ไปวันๆอยู่เลย ติ่งมันก็โง่อยู่อย่างนั้นแหละมันก็ติ่งมันก็เลยไม่พัฒนาไปไหนไง ก็นั่นแหละจมปักอยู่ตรงนั้นอะ ติ่งมันอะ หมายถึงติ่งมันนะรับไม่ได้มันก็ไปตายแค่นั้นเอง ตัวโง่เลยติ่งมันอะไอ้ DMG อะ ตัวโง่เลย เก่งกันเองอวยกันเองอะ อวยกันเองอะโอ้ย มึงก็ลองมึงมันก็บ่งบอกแล้วในเมืองอะถูกไหมล่ะ ในเมืองมันก็บ่งบอกอยู่แล้ว ตอนไฟท์กันอะ ที่เขาเชียร์กันอะเขาก็บ่งบอกกันอยู่แล้ว รถอยู่ใส่รถไม่รู้ เขาบอกแล้วแพ้ได้ทุกแก๊งยกเว้นแก๊งมึงแค่นั้นเอง เดี๋ยวจะได้รู้ครับว่าคนไหนเล่นได้ไม่ได้ ในวงไฟ
อ๋อเออถ้างั้นน่ะก็เข้าอยู่นะ
ใช่ไหมนี่คิดอยู่ไงอยากได้สีเหลือง
โอ้ยที่นี่เม้นอย่างแรงเลยใน STAR TOWN มีใครเขาชอบแก๊ง DMG บ้างว่าโดนเกลียดทั้งเมือง โอ้ยที่นี่เม้นอย่างแรง
มาขายน่าจะแพง
ตัวแรกเลยใครเล่นไม่ได้กด X <laughs> ยกหัว ไม่ผมติดจากไอรีโอไงไอรีโอบอกว่าเวลาอุ้มศพเพื่อนหรือทำอะไรอ่ะให้กด X ให้มันรีมันกดอะไรนะรีโอบอกให้กด X อ่ะ มันจะได้แบบไม่โดนตีหลังตายเย็ดแม่มันไม่ใช่นะเนี่ย รถประมูลยังไม่ได้ครับ เออกดวอลเหรอ อันที่แม่ผมคิดว่ากด X
ครับว่าไงครับ
ไล่ลำกันไปวะ มึงมีตั้ง3,000 กว่าคนมึงก็ไปไล่ลำกับมันเลย ไล่ลำกับมัน ใคร DMG อ่ะมันคู่กัดเราตลอดอยู่แล้วถูกไหมน้อง ทัวลุงลี พวกมึงอะโหดกว่ามันเยอะ มันยังเด็กแบะเบาะอยู่เลย ยังไม่ได้ครึ่งพวกมึงเลยอันนี้จริงๆนะเว้ย มันยังไม่ได้ครึ่งพวกมึงเลย ไอเด็กพวกแบบว่า คล้ายๆเพลงนี้เด็กเพิ่งหัดแบบมีหมอยอะ มันยังโหดไม่เท่าพวกมึงเลย เหมือนคล้ายๆเพลงเนี้ย อ๋อ50ที่มันพิมพ์50อ๋อมันจะได้ไม่มีเพื่อนแบบว่ามันจะได้ไม่เคยมีมันมีมันแก๊งเดียวไงที่เคยได้แล้วเราก็เป็นเพื่อนมันใช่ป่ะที่เราได้50เหมือนกันใช่ป่ะที่มันจะสื่ออ่ะ มันก็ลองไปเล่นกับกากินังดูดิ ถ้าเผื่อโดน50เหมือนกันไม่ต้องห่วงเลย ไม่ต้องเคมบอกมันไม่ต้องเคมมึงก็ลองไปเล่นดู เผื่อโดน50เหมือนกันด้วย ตอนจะตีกันกูไม่เห็นมีใครกล้า เดี๋ยวกูกลับมาเสียมให้โอเคเดี๋ยวกูกลับมาเสียมให้คากากินังใช่ไหม เดี๋ยวกูพาเดี๋ยวกูตัวเสียมเลยเดี๋ยวกูตัวเสียมให้เลย เดี๋ยวกูกลับมาเดี๋ยวกูเสียมให้กากินังในบันเทสอะ เดี๋ยวกูเสียมให้ โอเคปะ มันชนะกากินังชนะตอนไหนอะ ชนะตอนไหน ชนะตอนไหนชนะซีซั่นเก่าเหรอ ชนะตอนไหน ชนะตอนไหนเมืองเปิดกูยังไม่เห็นตีกันเลย ตัวเคมเลยนี่ว่ามันชนะกากินังนะแหม มึงเอาชนะตอนไหน เอางี้กลับมาเดี๋ยวกูตัวเสียมให้โอเคปะ มันจะได้ลองเล่นดู เดี๋ยวให้ติ่งมันอกแตกตาย เดี๋ยวติ่งมันก็จะไป spoil แบบ เฮ้ยตัวเสียมมาแล้วไอพี่ตอดมาอีกแล้วแม่งไอตอดมาอีกแล้วแม่ง ตอดมาอีกแล้ว เดี๋ยวกูเสียมให้กูกลับมาเสียมให้ ประมูลไปแล้วครับ ปล่อยไปเถอะติ่งไหนมันเลือนอะเอาเป็นว่า วันนี้ ขอบคุณทัวร์ลุงลีแล้วก็ขอโทษทัวร์ลุงลี นะครับ ขอโทษ ทุกๆคนด้วยที่ทำให้ผิดหวังฮัลโหลครับ
กดพี่ทีนึงพี่
ว่าไงเปียก
พี่ต๊อด
ว่าไงน้อง
ตังค์ผมชนะ5-0เนี่ยแบ่งไหมเนี่ย
มีคนแทงมา1,800,000เอง
เฮียคนแทงตั้งเยอะแบ่งเลยดี
แบบ 1,800,000 1,800,000เอง
แบ่งได้ไหมล่ะ800,000
โอเคเดี๋ยวแบ่งแป๊บนึงนะ
ไปหาได้ไปหาอยู่ไหน
อยู่แลเหลืองแลเหลืองแลเหลืองโอ้ยเทียรู้
โอเคกำลังไป
วันนี้ผมไม่อยู่อันนี้ผมบอกแล้วนะห้ามลำกันนะโอเคไหม ก็คือเขาเก่ง จริงครับ โหเพื่อนผมทักมาถามเลย เพื่อนผมทักมาบอกว่ากำลังดูทำไมแพ้5-0เลยตอนนี้มึงโหดมากเลยนะที่ชนะDMH มันเฮียหมัดยังไม่เฮียหมัดยังงงอ่ะว่าเราแพ้ได้ยังไง แพ้มันก็คือแพ้เพื่อนกูไม่รู้ ดูดิเฮีย เอางี้ไม่ต้องไปลำกากีนังไม่ต้องไปลำฝั่งหมึกหรือว่าอะไรนะคนดูมึงเป็นคนใหม่แล้วเว้ยไอ้ที่ไปลำอ่ะผมจะคิดไว้อย่างเดียวเลยคือไม่ใช่ติ่งเรา คือถ้าผมพูดคนดูโอเคเราโอเคกันแสดงว่ามันจบตั้งแต่ตรงนี้แล้ว มันไม่มีอะไรแล้วอ่ะคือถ้าคนไปลำอ่ะแสดงว่าไอ้ติ่ง DMG แน่นอน โอเคอ่ะ ถ้าแล้วมันถ้ามาลำพี่อ่ะก็ปล่อยมันลำไป ก็ฝั่งที่สมมติมันจะฟอร์มเป็นติ่งกากินังแล้วก็เป็นติ่งเราเนี่ยเข้าใจปะ ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้สายเคมสายเคม พวกมึงอ่ะโหดกว่ามันเยอะทุลุงลีโหดกว่ามันเยอะ ถ้าฐานแฟนคลับอ่ะนะ โหดกว่ามันเยอะ มึงทำได้ รักครับรักคนดูวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก โอ้โหมึงดูในกลุ่มเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะกลับมาไม่รู้ว่าถ้าพรุ่งนี้กลับมาทันแล้วไม่แฮงไม่เอาพูดตรงๆไปเที่ยวแหละถ้าไม่แฮงก็จะ stream ให้ดู อันนึงนะ ทำไมรู้ว่ามีแฟงไม่ทำไมทำให้รู้ว่ามีแฟง ไม่มีผลถ้าไม่มีเวทสุพัฒน์ลีโอก็ต่างจากลี่ที่เล่นมันผ่านมา มีแพ้มีชนะมีอะไรมากอย่าด้อยค่าแฟงขนาดนั้นน้องมันเก่งปิดตัวชุบ บางทีมันเล่นเป็นทีมแล้วเว้ยอย่าบอกนี่เลยเหมือนแบบคนดูหวังผมอะ ผมบางทีผมก็เล่นในวงไฟไม่ออกแต่1-1เล่นได้ทั้งสองเล่นได้อะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีวงไฟแม่งไม่ออกก็คือไม่ออกเลย ถ้าพวกนี้มาทันก็จะมาครับ